สวัสดีครับ ก็วันนี้ เอาสูตรมาแจกนะครับ จริงๆเราไม่ใช่ ร้านขายขนมนะครับ ไม่มีสูตรแต่ว่า ผมเคยพูดถึงกล้องประเภท BDC นะครับ หรือว่าเป็นเส้นเล็งประเภทที่มี Bullet Drop Compensator นะครับ อย่างเช่นเส้นเล็ง Ballistic Plex ของ Burris นะครับ หรือเส้นเล็ง Dead Hole BDC ของ Vortex นะครับ คราวนี้มาดู ที่มาของสูตรนะครับ ไม่ใช่สูตรขายขนมนะครับ เป็นสูตรการเอาเจ้ากล้อง Bullet Drop Compensator นะครับ มาติดกับลูกกรดเนี่ย เราทำให้ยิงหลายระยะได้ยังไงนะครับ เราใช้คุณสมบัติ สอง ประเภทนะครับ อย่างแรกก็คือ กล้องที่มีเส้นเล็ง Bullet Drop Compensator ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกล้องแบบ Second Focal Plane นะครับ ก็คือ ตัวเส้นเล็งเนี่ยมันไม่ขยายตามอัตราขยายนะครับ มันมันก็จะมีข้อดีก็คือว่าระยะ ระยะเผื่อนะครับของเส้นเล็งเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงเวลาเราปรับอัตราขยายนะครับ ทำให้เราสามารถเลือกลูกเล่นต่างๆเนี่ยในแอปเอามาใช้ให้ได้ค่าระยะที่เหมาะสมนะครับ อันที่สองก็คือเส้นเล็งประเภท Bullet Drop Compensator เนี่ยมันมักจะมีขีดอยู่หลายอันครับ เพราะมันต้องการให้เราไว้ยิงเผื่อหลายจุด ซึ่งตรงนี้เราก็ทำลูกเล่น ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะยิง ร้อยหลาอยู่ขีดไหนนะครับสองร้อยหลาอยู่ขีดไหนนะครับ ซึ่งเราก็มาจัดตารางให้มันคร่าวๆนะครับ โดยเอาสองคุณสมบัติเนี้ยมารวมกันนะครับ ก็ทำให้เรานะครับ ถ้าเราเอา ติดกล้องประเภท Bullet Drop Compensator นะครับ กับปืนยาวลูกกรดขนาดจุดสองสองนะครับ ตั้งศูนย์ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วเราก็สามารถจะมีสูตรเพื่อจะยิงในระยะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ สองร้อย เมตรได้เลยนะครับ
เอ่อเรามาพิสูจน์แอปกันอีกรอบหนึ่ง โดยที่ เปลี่ยนกล้อง เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ กล้องรุ่นที่เราเปลี่ยนมาใช้ตอนนี้จะเป็น Burris Profil ทู นะครับเอ่อกำลังขยาย
ครับ
สามถึงเก้า เท่าเท่านั้นเองครับผมครับ
ครับ
เราข้างใน ข้างในกากบาทมันก็จะมีนอกจากถัดจากกากบาทลงมาแล้วมีขีดไล่ลงมาแค่สามเส้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตอแบบหนาๆครับ เออ เราก็ตั้งศูนย์ให้ กากบาท ที่ห้าสิบเมตรให้มันให้มันตรงที่ตรงกากบาทครับ
ครับ
ครับ zero ที่ห้าสิบเมตรเสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะลอง ขยับไปยิงเพลทที่ระยะร้อยเมตร
ครับ
โดยใช้แอปคำนวณซึ่งในแอปที่มันคำนวณออกมาเนี่ยเอ่อให้เราตั้งกำลังขยายที่เก้าเท่า
ครับ
แล้วก็ เล็งขีดที่สามอ่ะก็จะคือคือจะเป็นระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงทดสอบดูว่า แอปที่เขาคำนวณให้เรามันตรงหรือเปล่าครับ กระสุนที่ใช้ในชุดนี้ก็ยังเป็น ซี ซี ไอ เหมือนเดิมครับผมครับ
ครับ ฮิต โดนครับ
โอเคครับ ก็ที่ระยะหนึ่งร้อยเมตร ขีดที่สามเนี่ย เพจเหล็กประมาณฝ่ามือนี้ก็ ยิงได้ไม่ยากครับผมครับถัดจากเป้าร้อยเมตรเนี่ย เราก็จะ ขยับไปยิงที่เป้าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ ซึ่งแต่เดิมที่เรายิงเป้าร้อยเมตรเนี่ย เอ่อเนื่องด้วยกล้องตัวนี้เป็นกล้องแบบ second focal plane ก็คือเส้นเล็งไม่ขยายตามกำลังขยายใช่ไหมครับ พอเรายิงที่ร้อยเมตร เราตั้งที่เก้าเท่าเราเล็งขีดสามเกือบจะล่างสุดแล้วครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปที่ร้อยห้าสิบเมตรอ่ะ มันก็จะไม่มีที่เล็งแล้ว เราจำเป็นจะต้องลดกำลังขยายลงมาครับ ซึ่งจากในแอปที่คำนวณมาได้เนี่ย เอ่อเราต้อง หันไปเล็งที่ตรงตอด้านล่างเลย จาก จาก เส้นเล็งกากบาทตรงกลางขีดหนึ่งขีดสองขีดสามก็ยังไม่พอต้องเป็นตอหนาๆข้างล่างด้านบนด้านด้านบนตอพอดี ซึ่งเอ่อในแอปคำนวณจะอยู่ที่
หกเท่า
ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบสามเมตรครับผม
อืม
โดยที่เราต้องปรับความขยายเป็นหกเท่า ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าพอเราปรับเป็นหกเท่า แล้วเราเล็ง ที่ตอเนี่ยระยะหนึ่งร้อยห้าสิบสามเมตรเนี่ยเอ่อเป้าเพจเหล็ก เอ่อใหญ่นิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ดูที่ว่าจะโดนหรือเปล่าครับ ระยะร้อยร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เล็งกลางเป้าค่อนมาทางต่ำนิดนึง ยิง
โดนครับ
ก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ ว่า กำลังขยายหกเท่าเนี่ยไม่พอแล้ว ไม่มีที่เล็ง ครับ ก็ จากแอปเนี่ยเราสามารถขยับไปเรื่อยๆได้จน จนเห็นว่า เห็นว่าระยะยิงสองร้อยเมตรอ่ะ ควรจะเล็งที่ตรงไหน ซึ่งซึ่งจุดที่เราเล็งอ่ะก็จะเป็นจะเป็นยอดตอที่มันเป็นส่วนที่หนาๆของเส้นเล็งอีกทีหนึ่งในแอปจะบอกว่าจุดเนี้ยมันจะกินสูงในเป้านิดหน่อย ซึ่งจะอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับ ตรงตอเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเล็งเผื่อยกขึ้นไปอีกนิดนึง เพื่อที่จะได้ให้ได้ถึงระยะ สองร้อย เมตรครับผมครับเราก็ปรับตรงนี้เป็นสี่เท่าแล้วเราใช้ตอเนี่ยเล็งเอา แต่ว่าตอนเล็งเราต้องเล็งสูงสูงกว่าเล็งที่วัตถุเล็งเหนือวัตถุนิดนึงครับผม มันจะได้ชดเชยระยะที่ขาดหายไปอีก ห้า เมตรครับ เดี๋ยวจะลองดูว่า เอ่อ สองร้อย เมตรจะทำได้ไหมครับ
พิษ
อืมนัดนี้ไม่เห็นฝุ่น
ครับ
ครับ ก็หลังจากยิง สองร้อย เมตรแล้ว เอ่อ ในแอปอ่ะ บอกว่ายอดมันคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแต่ระยะที่เรายิง
ฮะ
สองร้อย เมตรอ่ะ ทีแรกก็จะเผื่อให้มันกระสุนมันตกไปอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคิดว่าระยะมันไกลขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะ พอหลังจากยิงตรวจสอบไปสักสองสามนัดอ่ะ เราถึงรู้ว่ามันข้ามไปนิดนึง เราก็เลย เอ่อ ใช้ตัวต่อเนี่ยเล็งจี้ตรงเลยที่ระยะ สองร้อย เมตร เอ่อ ก็เข้าเป้าดีครับผม ครับ ก็ลองหาหรือว่า เอ่อ ไปทดสอบเล่นกันดูนะครับ ก็สนุกดีครับ ดีกว่ายิงเปล่าๆครับ
ครูพระรามนะครับก็ได้พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับเนี่ยในวิดีโอในคลิปที่ท่านเห็นนะครับ ซึ่งก็ทำให้นะครับเราสามารถใช้กล้องประเภทนี้นะครับไม่ต้องจดจำอะไรมากนะครับ พิมพ์สูตรไว้นะครับแล้วก็เวลาจะไปยิงค่าต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจะยิงหลายระยะได้ทันทีถ้าตั้งศูนย์เสร็จนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สูตรสำเร็จเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าจะใช้งานได้เป๊ะๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างครับปัจจัยอย่างเช่นเรื่องของความยาวลำกล้องของปืนที่ไม่เท่ากันนะครับทำให้ความเร็วกระสุนไม่เท่านะครับชนิดของกระสุนนะครับที่มาใช้นะครับอาจจะเร็วเร็วกว่าลูกที่เราเทสอย่าง ซี ซี ไอ หรือช้ากว่านะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือทักษะของผู้ยิงครับ นึกง่ายๆนะครับ ถ้า ผมนะครับ ยิงทดสอบศูนย์นะครับที่ห้าสิบเมตรเนี่ยกลุ่มกระสุนผมเนี่ย มีความกว้างคือสองนิ้วนะครับ ถ้าผมไปยิงที่ร้อยเมตรเนี่ยนะครับไม่มีปัจจัยอื่นมาแทรกแซงเพิ่มอีกนะครับกลุ่มกระสุนผมก็น่าจะเป็นสี่นิ้วนะครับ แล้วถ้าผมไปยิงที่สองร้อยเมตรเนี่ยนะครับกลุ่มกระสุนผมก็อย่างน้อยก็จะเป็นแปดนิ้วนะครับ ซึ่งแปดนิ้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มันจะหลุดจากเป้าได้ง่ายๆนะครับถ้าเป้าเรายิงมันไม่ใหญ่มากนะครับ มันก็อยากให้ ท่านมั่นใจก่อนนะครับลองยิงดูกลุ่มที่ห้าสิบเมตรนะครับดูว่า กระสุนที่ใช้นี่มีคุณภาพดีไหมนะครับปืนที่ใช้นี่มันแมทช์กับกระสุนหรือเปล่านะครับทักษะในการยิงเนี่ยเราชำนาญกับปืนไหมนะครับเพื่อให้ได้กลุ่มที่มันอย่างน้อยเล็กหน่อยเพราะฉะนั้นเราไปยิงระยะไกลขึ้นเนี่ยนะครับยังไงถ้าเป้ามัน เป้ามันใหญ่เพียงพอเนี่ยสูตรนี้มันก็ควรจะ ตกบนเป้าแน่นอนครับก็ไปลองเล่นกันดูครับอย่างน้อยมันก็จะเป็นติดกล้องแบบที่มีเส้นเล็งง่ายๆนะครับใช้ยิงลูกปืนยาวลูกกรดสอง สอง แอล อาร์ เนี่ยได้หลายระยะเลยนะครับเล่นอย่างสนุกสนานนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขกับ กีฬายิงปืนที่ท่านรักนะครับผม ขอบคุณครับ